สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hello guys มากินส้มตำด้วยกันค่ะทุกคน อยากใช้มือหยิบนะคะ แต่มือที่ถนัดประตูหนีบ <laughs> นิ้วแตก คิดถึงตอนเด็กน้อยนะ หยิบทีละเส้นแล้วก็สลัดสลัดอ๋อ นึกถึงสมัยเด็กน้อย ลำบากมาก ถ้าย้อนกลับเวลาไปได้ก็ไม่อยากย้อนกลับไปนะคะ ทั้งลำบาก ทั้ง เอ่อ กำพร้า กำพร้านี่หมายถึงว่า แม่ทิ้งพ่อไปมีผัวใหม่นะ แล้วพ่อก็ไม่สนใจ ดูแลกันเอง เลี้ยงกันเอง ออกรับจ้างตั้งแต่แปดขวบ กลัวมาก กลัวความจน ทำงาน ตั้งแต่แปดขวบ ยันได้วีซ่าอเมริกา ก็ยังทำงานอยู่นะ ยันวันสุดท้าย พอมาอยู่ที่นี่ มีลูก สั่งให้เลี้ยงลูก ไม่ให้ออกไปทำงาน ก็ก็ให้ไว้ใช้ ให้ไว้ช้อปปิ้ง ทุกอาทิตย์ ถึงเวลาแกก็กดให้ ก็จะมีบางอาทิตย์ ที่แกไม่ได้ให้ ก็คือว่า แกนำไปโปะหนี้ เดือนหนึ่งก็ได้รับสี่อาทิตย์นะคะ อย่างบางเดือน จะมีอาทิตย์เดียวที่แกไม่ให้อะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยนะ ไม่ได้บ่อย จะเป็นบางครั้ง ถึงเวลาแกก็กดยื่นให้ ไม่ต้องไปถาม ไม่ต้องไปขอ แกจะบอกเลยว่า เธอไม่ต้องมาขอเงินฉันนะ เธออยากได้เธอถามมาเลย เพราะว่าเธอเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน เธอไม่จำเป็นต้องมาแบมือขอเงินฉันเหมือนคนอื่นๆ หรือเพื่อนบางคนที่เขามาเล่าให้เธอฟัง แบเงินขอสามีอย่างเงี้ย เธอถามมากับฉันได้เลยนะ เธออยากได้เท่าไหร่เธอถามมาเลย แต่ฉันอาจจะถามเหตุผลเธอ ถ้าไปให้เขาเลี้ยงลูกให้ก็ เดือนหนึ่งก็พัน พันสองร้อยเหรียญ ส่งไปโรงเรียน แล้วก็ต้องเลี้ยงเขาเสาร์อาทิตย์ ถ้าเราอยากให้ทางศูนย์เลี้ยงเสาร์อาทิตย์ เราก็ต้องจ่ายเพิ่มนะ สรุปแล้ว ทำงานแปดเก้าชั่วโมง ตื่นตั้งแต่เช้า เงินเดือน เหลือแค่สี่ร้อยห้าร้อยเหรียญ ไม่คุ้มหรอกคน รับเงินจากสามีดีกว่า <laughs> ทุกอาทิตย์ เลี้ยงลูกอยากนอนก็ได้นอน อยากพักก็ได้พัก อยากทำโลกโซเชียลก็ได้ทำ อยากเล่นโทรศัพท์ก็ได้เล่น แต่ถ้าว่าลูกโต สิบขวบ จะลองถามแกไหม แต่ตอนนี้แกไม่ให้ถาม ถามก็ทะเลาะกัน ก็เลยไม่อยาก ไม่อยากถามแก อืม ช้อนกระแทกนิ้ว เนาะ ถ้าไปถามแก ฉันอยากไปทำงาน ฉันออกไปทำงานได้ไหม แกจะคิดเลยนะว่า เธอไปคุยกับใคร คนไทยคนไหนยุเธออีก ให้ออกไปทำงาน ฉันสามารถเลี้ยงเธอได้ ฉันเคยปล่อยให้เธออดไหม ไม่เคยนะ ไม่เคย แถมแกยังผ่อนรถ ผ่อนห้องให้ คอนโด ให้ แถมให้ไปใช้ทุกอาทิตย์ ไปช้อปปิ้งอยู่ จะมีอยู่สองกรณีที่แกถาม เธอกลับไปส่งเงินให้กับทางไทยอีกแล้วเหรอ เธอถึงจะส่งเงินกลับบ้าน เธอถึงจะออกไปหางาน เธอส่งเงินกลับบ้านใช่ไหมอะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่ ใครยุเธอ อืม เราไม่ได้ส่งเงินกับทางบ้านนะ ถามว่าอยาก อยากส่งเงินให้ทางบ้านไหม ถามว่าอยากให้กับทางบ้านไหม อยากให้ อยากช่วยเหลือ แต่ให้ไปแล้ว ก็กลายเป็นคนไม่ดี ก็กลายเป็นคนทรพีอกตัญญู ไม่ให้ดีกว่านะคะ เป็นอย่างนี้ดีกว่า เราได้จ่ายหนี้เราหมดไวด้วย ให้ไปก็ เดี๋ยวก็เอาอีก ต้นเดือนกลางเดือน คือเอาเป็นวิกอะเนาะ คือฉันจะเอาเป็นวิกอะ เราก็ไม่ได้ว่า เราได้แบบผัวรวย มีการบอกว่า ถ้าไม่ได้ผัวรวยทำไมไม่เลิก ทำไมไม่เอารวยๆ แล้วทำไมลูกสาว เขาอยู่ทางไทยเหลือตั้งสามคน รวมทั้งตัวเขาด้วยนะ ได้ผัวจน ยาจก ทำไมเขาไม่เลิก ทำไมไม่หารวยๆ หาฝรั่งเนี่ย ไปพัทยาภูเก็ต ไปหารวยๆ ลูกสาว ทางไทยก็สามคนเนาะ ได้แต่ผัวจนๆ ทำไมไม่หารวยๆ ไม่บอกให้มันเลิกไปหาเอารวยๆ มาบอกเราทำไมผัวตัวเองยังเลิกไม่ได้เลย มาบอกให้เราเลิกกับผัวเรา ทำบ้านให้อยู่ ให้เงินเดือนมาตลอด ดันทำผิดเอง เล่นหวย แทงหวย ทุกงวด งวดละสามพัน เดือนละหกพัน เจ็ดพัน แปดพันก็มี พอส่งเงินไปให้ เงินไม่พอใช้ เอาไปแบ่งให้ลูกใช้ นะ ลูกคนไหนไม่มีเงินแจก ส่งให้ ให้นั่งรถมาเอา นะ ทั้งๆที่มันก็มีผัว มีครอบครัว แจกเลี้ยงหมูกระทะ ให้มาเอา คุณเด้ ไม่นึกถึงหัวอกเรา เราทำมานานแล้วด้วย แล้วเราก็ส่งเงินให้นานแล้วด้วย แต่เราอายุ ยี่สิบเก้า ปีเราส่งให้ ที่แรกเราเรียนด้วย ให้เดือนละพัน ไม่พอเอาพันห้า สองพัน เอาสามพัน บอกสามพันพอนะ ให้สามพันมาตลอด พอเรามาได้แฟนเก่า ตอนที่เราได้แฟนเก่า เราให้เดือนละหกพัน พอเรามาได้พ่อเมลีน่า เราให้เดือนละแปดพัน ไม่พอ ขอเพิ่มอีกสี่พัน เป็นหมื่นสอง เราก็ให้ อ่ะ ให้
Hi.
ยันเรามาอเมริกาเนี่ย เราให้ถึงอายุสามสิบแปดนะคะ ให้เขายันอายุสามสิบแปดนะ สี่ร้อยห้าสิบเหรียญถึงห้าร้อยเหรียญต่อเดือน ทุกคน เขายังไม่พอ เราคิดดูเราก็บอกว่าเรามีหนี้นะ เราต้องผ่อนงวดรถนะ ผ่อนค่าเช่าบ้าน บิลค่าน้ำค่าไฟ โอ้ยถ้าไม่พอใจขนาดนั้นได้ผัวจนทำไมไม่เอาผัวรวยๆเลิกกับมันไปเลย เราก็ถามคืนว่าแล้วตัวเองได้ผัวยาจกอยู่นะเกาะตัวเองกินอยู่เนี่ยไม่ยอมออกไปทำงานเนี่ยทำไมตัวเองไม่เลิก อยากได้ผัวฝรั่งรวยๆไหม เดี๋ยวจะบอกให้ไปเอาที่ไหน เออ เอาลูกสามคนไปด้วยนะ พากันเอาผัวรวยๆมันเลิกให้หมดเลยผัวไทยเนี่ยยาจกจนนะเลิกเอาเลิกซะผัวจนเนี่ยเอาผัวรวยๆกันนะเดี๋ยวจะบอกหรอกไปตรงฝรั่งแดนฝรั่งไปทางไหน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามจ้า